ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นงาน เรียงหินแปะผนังนะครับ หรือแปะกำแพงนะครับ อันนี้ก็วันที่2นะครับ เดือน 12 นะครับ 67 นะครับ ก็อัปเดตนะครับ ก็ที่ซอยชัยพฤกษ์นะครับ ซอย2นะครับ จอมเทียนนะครับ พัทยานะครับ อันนี้ ก็แปะผนังนะครับ ความหนาที่7 เซนนะครับ เป็นหินขาวเทานะครับ ครับวันนี้ก็ เข้าซอยชัยพฤกษ์นะครับ แถบ ฝั่งหาดจอมเทียนนะครับ ก่อนถึง หาดจอมเทียนนะครับ ขวามือนะครับ ซอย2นะครับ ก็เป็นงานเรียงหินนะครับแปะผนังนะครับหินขาวเทานะครับ โดยทีมงานช่างหนุ่มพัทยานะครับ ก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างหนุ่มพัทยานะครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหิน ทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับ ก็จะอัปเดตให้ดูกันจนฝางานจะเสร็จนะครับ อันนี้ ก็เป็นงาน บ้านนะครับพูลวิลล่านะครับ ตกแต่งผนังนะครับ อันนี้ก็อยู่ใกล้ริมสระน้ำนะครับ อันนี้ ครับก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ สวัสดีครับ